มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันหนึ่ง
จู่ๆก็มีการ์ดแปลกประหลาดลอยมาหาเด็กๆ
แต่แล้วไม่ทันไรเรื่องน่าตกตะลึงก็บังเกิดขึ้นเมื่อจู่ๆมี monster ปรากฏขึ้นมาจากการ์ดแล้วก็เริ่มต่อสู้ต่อหน้าพวกเรา
เด็กๆแลกเปลี่ยนข้อมูลกันผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต จนในที่สุดก็กำหนดกฎการแข่งขันขึ้นมา ซึ่งได้มีแกนกลางเป็นกลุ่มเพื่อนหกคนที่รู้จักกันผ่านทางอินเทอร์เน็ต นั่นก็คือพวกเรา
Battle Roller
BAKUGAN ศึกมอนสเตอร์ทะลุมิติ
だけが知ってる秘密がある。 Yes! 大人には見えない。もっと強くなれる。進化してくアビリティ。 Yes! ゴールを目指すんだ。この世界を救えるのは僕らのイマジネーション。
ก็บอกแล้วไงว่ารายการต่อไปต้องเล่น Free Mountain นะ
ไปนั่งชิงช้าสวรรค์ก่อนสิ
Free Mountain
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์มันไม่เห็นจะน่าสนุกตรงไหนเลยอะแค่หมุนขึ้นไปแล้วก็ลงมาเท่านั้นเองอะ
Free Mountain เองก็ไม่เห็นจะมีอะไรนอกจากความเร็วเท่านั้นน่ะ
เอ้ยแค่นั้นก็เจ๋งแล้วอะ
ซื่อบื้อเหมือนเวลาเล่น battle เลยนั่นนายเนี่ย
ซื่อซื่อบื้อเหรอ
เฮ้ยนึกอยู่แล้วเชียวฉันน่ะไม่น่ามาคบกับดันเลยจริงๆไม่มีความสนุกในการเที่ยวเลยสักนิดเดียว
พูดอะไรของเธอน่ะตัวเองเป็นคนชวนเองแท้
ๆก็ช่วยไม่ได้นี่ยะตั๋วที่ได้มาน่ะมันจะหมดเขตวันนี้แล้วแถมเพื่อนๆคนอื่นเขาก็ติดธุระกันหมดไม่มีใครมาได้เลยสักคนเดียว
ๆถ้าไม่พูดดีที่จริงไม่มีเพื่อนเลยสักคนมากกว่าละมั้งเนี่ย
หน่อยแน่พูดอะไรอะเสียมารยาททำไมฉันถึงจะไม่มียะเพื่อนน่ะอย่างน้อยก็มีมากกว่าดันนั่นแหละน่ะ
หน่อยแน่
หน่อยแน่
พูดอะไร
พูดยังไงพูดยังไง
ขนาดแค่มาเที่ยวนะดิจริงๆเลยพวกนี้
ก็นั่นน่ะสิ
อะไรกันล่ะ
โอ้ยอดเลยค่ะ
ตอนพยัคฆ์และมังกร
ต่อไปนะครับเราจะเชิญผู้ชมขึ้นมาร่วมเล่นกันด้วยดีไหมครับ
มีใครที่สนใจบ้างครับ
สนใจค่ะสนใจค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเชิญพวกเธอสองคนขึ้นมาเลย
ชโยชโย
จะพยายามนะคะ
ถ้างั้นก็ต้องจับการ์ดกันก่อน เลือกการ์ดที่ชอบจากในนี้มาหนึ่งใบนะครับ
อืมจะเอาใบไหนดีนะ
นี่เร็วๆหน่อยได้ไหมเลือกการ์ดแค่นี้หยิบหยิบไปเถอะนะ
แล้วทำไมต้องรีบด้วยเล่า ดีละ งั้นฉันเอาใบนี้ละ เด็ก
นั่นนี่มัน
เดการ์ด
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าพวกนายกับแมสคาเรด
ใช่พวกเราก็คือ Magician Battler เคนตะ
เคนจิ
คูโซดันมะ ถึงจะไม่ได้มีความแค้นกับนายแต่เราก็มาเพื่อโค่นนาย
เตรียมใจเอาไว้ให้ดี
อะไรนะ
ดันตรงนี้ให้ฉันจัดการเอง เป้าหมายของแมสคาเรดก็คือดัน ถ้านายไปแข่งกับพวกนี้มันก็ยิ่งตรงตามแผนของแมสคาเรดนะสิ
ถึงอย่างนั้นก็เหอะจะให้ฉันถอยโดยที่ไปสู้ได้ยังไงเล่า
ก็นั่นแหละถึงได้บอกไงล่ะว่าฉันจะสู้แทนนายเอง
แล้วใครขอร้องให้เธอทำแบบนั้นไม่ทราบ
เฮ้ยมีอะไรอย่างนั้นเหรอตกลงจะไม่ชอแล้วเหรอ
ถ้าอย่างนั้นก็แข่งแบบ Combi Battle ไหมล่ะ
เอ้ย Combi Battle เหรอ
ถ้าเอาอย่างนั้นก็จะได้แข่งพร้อมกันฝ่ายละสองคนไปเลยยังไงเล่า
น่าสนุกดีนี่นะ ถ้างั้นฉันก็จะรับคำท้าของพวกได้ Field Open
Deck Guard Set Gate Guard Set
ฉันขอเริ่มก่อนเลยนะ BAKUGAN Shoot Pop Out Ability Garrison Enforcement เรียบร้อย
ธาตุไฟเหมือนกันงั้นเหรอ ถ้างั้นศึกแรกนี้ฉันจะลงมือเอง
ไม่ได้นะถ้ามันเป็นกับดักจะว่ายังไงล่ะ
กับดักเหรอ
โถ่เอ้ยในหัวนายเนี่ยมีอะไรอยู่มั่งฮะ
รู้แล้วล่ะด้าเออเพราะอย่างนั้น ฉันก็เลยจะใช้กริฟฟอนเพื่อดูท่าทีไปก่อนไงเล่า BAKUGAN Shoot Pop Out
เล่นแบบนี้คิดจะหนีเหรอ
ฮะ
BAKUGAN Shoot Pop Out เพิ่มเติม ability Marionette
มาริโอเนตน่ะเป็นการ์ดที่สามารถเคลื่อนย้ายBAKUGANที่กำลังสู้ไปยังที่ที่เราต้องการได้
กริฟฟอน กริฟฟอน
<laughs> นึกว่าจะเป็นคนที่มีฝีมือมากกว่านี้ซะอีกนะ สงสัยเราเข้าใจผิดไปอ่ะ
หน่อยแน่ เพราะเธอดันมาเตือนไม่เข้าเรื่องแท้ๆไม่งั้นฉันก็จัดการมันไปได้แล้วอะ
นายมาพูดแบบนี้ได้ยังไงกัน ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่าฝ่ายนั้นจะใช้ มาริโอเนตน่ะ
ถ้างั้นก็อยู่เงียบๆสิ
พวกนี้นี่ จะตีกันมาถึงเมื่อไหร่เนี่ย battle มาเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ
แบบนี้แย่แน่
ตามใจแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นฉันจะจัดการกับแมนทิสเอง ระดับพลัง สามร้อยห้าสิบ งั้นเหรอ ถ้าหากว่านั่นเป็น gate card ที่ใช้เพิ่มพลังธาตุความมืดแล้วก็ ไอ้นี่ต้องชนะได้แน่ BAKUGAN Shoot เพิ่มเติม ability รวมธาตุแสงสว่างและความมืด ถ้า BAKUGAN ธาตุแสงสว่าง สู้กับ BAKUGAN ธาตุความมืด จะทำให้พลังเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยเท่านี้พลังของเซอร์จังก็จะกลายเป็น สี่ร้อย แล้ว
แล้วมันเป็นยังไงเหรอ
Gate card open Level down
ระดับพลังของเซอร์จังลดลง
Level Down ใบเนี้ยน่ะจะแผลงฤทธิ์ก็ต่อเมื่อระดับพลังของอีกฝ่ายเพิ่มขึ้นเกิน สี่ร้อย มันเป็นการ์ด command ที่สามารถลดพลังลงได้ หนึ่งร้อย ยังไงล่ะ
ลุยเลย แมนทิส
เซอร์จัง
นี่เหรอที่บอกว่าฉันจะจัดการแมนทิสเอง ดันไปติดกับดักพนันฉันได้
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
พอทีหน้าทั้งสองคน
สงบใจไว้ก่อนเถอะนะครับ คุณหนู คุณหนู
ตอนนี้แหละเคนตะ
เชื่อมือฉันได้เลย Gate card set BAKUGAN Shoot Pop Out
วิธีเดิมใช้ไม่ได้ผลหรอกนะ BAKUGAN Shoot Pop Out
เฮ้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 ถ้าเล่นเอาแต่จะหนีอย่างเดียวแล้วจะสู้กันได้ยังไงเล่า
เพิ่มเติม ability Power Charge
อะไรอ่ะ
Power Charge น่ะจะทำให้พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ในการสู้รอบต่อไป และยังสามารถโจมตี BAKUGAN ตัวอื่น ได้ในทุกพื้นที่ด้วย
อ๋อแดนก็รู้จักใช้ความคิดเหมือนกันนี่
หนวกหูนะ
BAKUGAN Shoot Pop Out เพิ่มเติม ability ธาตุไฟประสานความมืด
ธาตุไฟประสานความมืดเหรอ
ทำแบบนี้แล้วคิดจะขัดขวางฉันงั้นละสิ แต่ลืมอะไรไปหรือเปล่า ตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่ของฉันนะ หลังจากใช้ Power Charge กับซารัส ระดับพลังจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อย จากนั้นก็ gate card Open ทำให้ระดับพลังเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกห้าสิบ ลุยเลยซารัส หมายความว่าไงเนี่ย ทั้งที่ระดับพลังของซารัสสูงกว่าตั้งเยอะแท้ๆ
ดูสิ ระดับพลังของเซนติพีดมัน
สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบ เป็นไปไม่ได้
Ability ธาตุไฟประสานความมืดเนี่ยถ้าด้านตรงกันข้ามของธาตุความมืดในพื้นที่ที่ต่อสู้มี BAKUGAN ที่เป็นธาตุไฟอยู่แล้วก็ จะทำให้ระดับพลังเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยยังไงเล่า <laughs>
นี่แหละคือการแข่งแบบ Combi Battle นะ
อ้าวเซนติพีดส่งเจ้าซารัสให้เข้าไปอยู่ในความมืดมิดเลยสิ
วะ ซารัส ซารัส หน่อยแน่พวกนาย